สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการ The Royal Castle สุขุมวิท 39 ครับ ครับสำหรับห้องนี้เป็นงานตกแต่งสไตล์ Modern Luxury โดยส่วนใหญ่เนี่ยคอนโดหรือว่าบ้านสมัยนี้ ลูกค้าก็จะเน้นการตกแต่งแบบหรูหราแล้วก็มีความโมเดิร์นทันสมัยหน่อย ทีนี้เนี่ยตัวสเตนเลสเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับงานตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นสไตล์คลาสสิกที่เอามาประยุกต์การสไตล์ modern luxury หรือว่าตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยพอเราเอาสเตนเลสที่มีความแวววาวเข้ามาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้งานตกแต่งของเราเนี่ยดูมีมิติ แล้วก็มีความหรูหราเพิ่มขึ้นมาจากเดิมครับ ก็สาเหตุที่เลือกใช้สเตนเลสเนี่ย มันจะมีหลายสีด้วยกัน มีสีที่เป็น Three Bronze มี rose gold มีสี mirror ตามปกติ ตัวสีนี้เนี่ยก็จะไม่ฉูดฉาดจนเกินไป มีความสุขุม มีความโมเดิร์นแต่ว่าก็ไม่ได้แก่ ก็เลยเลือกใช้สเตนเลสสี Three Bronze นี้ในงานตกแต่งซะส่วนใหญ่ของห้องนี้ครับ ครับส่วน ของโรงงานเซ็นเตอร์เฮงที่เราเลือกใช้เนี่ยเพราะว่าอย่างพวกสเตนเลสรูปพรรณที่เราเลือกใช้ในงานตกแต่ง built-in เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ้าหรือว่ามือจับหรือว่าคิ้วผนังก็ตามแต่เนี่ย ตัวพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะ เป็นแผ่นมาจากโรงงาน ทีนี้เวลาเราทำงานเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวให้ลูกค้าเนี่ยเราก็อยากให้สีของสเตนเลสเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันกับงานออกแบบ ทีนี้เราก็ตามหามาหลายเจ้าหลายโรงเหมือนกัน บางโรงก็พ่นได้ สักพักออกมาจากโรงปุ๊บลอกปั๊บ ก็ตามหามาหลายที่เหมือนกัน สุดท้ายก็มาเจอเซ็นเตอร์เฮงนะครับที่ สามารถพ่นให้แล้วก็ ตัวสีเนี่ย เนื้อสีเนียน ในเรื่องของเฉดสีหรือว่าตัวเนื้อสีเนี่ยเท่าที่ออกมาจากโรงงานจนมาถึงการขนส่งจนถึงติดตั้งที่หน้างานวางที่หน้างานให้ลูกค้าเนี่ยก็ แทบจะไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงจากเฉดสีเบื้องต้นเลยที่เราเลือกกันในแคตตาล็อกก่อนพ่นนะครับ ก็ค่อนข้างมีมาตรฐานมากๆพอสมควร แล้วก็ใช้งานกันไม่ต้องห่วงเรื่องว่าสีจะมาซีด สีจะด่าง สีจะไม่สม่ำเสมอทั้งชิ้น เท่าที่ทำงานกันมาหลายงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ไม่ต้องมานั่งแก้งานกันใหม่ ถ้าจะมีแก้บ้างก็ตาม อุปสรรคตามปกติ เช่นแบบมีฝุ่นบ้างรอยถลอกอะไรปกติ ซึ่งทางเซ็นเตอร์เฮงก็ช่วยเหลือกันมาตลอดก็คุยกันอันนี้แก้ให้ได้ อันนี้ช่วยกันแก้อะไรเงี้ยครับ งานก็สำเร็จไปได้ด้วยดีครับ ก็จริงๆแล้ว ต้องบอกก่อนว่าจริงๆผมเนี่ยก็ทำตกแต่งภายในเนาะก็จะมีงานสเตนเลสอยู่ตลอดอยู่แล้วตามแต่ออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการเช่นบางหลังเราดีไซน์เป็นสเตนเลสก็แน่นอนมันจะต้องมีทั้งสเตนเลสที่เป็นงานสเตนเลส built-in กับสเตนเลสที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี่ยก็ เลือกที่จะไปทำสีกับเซ็นเตอร์เฮงตลอดอยู่แล้วครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูชิ้นงานเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่ ใช้งานกับเซ็นเตอร์เฮงในการทำสี เริ่มต้นจากโต๊ะทานข้าวก่อนอย่างตัวนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย โต๊ะทานข้าวไซส์ประมาณ2เมตร2เมตรกว่าเนี่ยเราหาซื้อไม่ได้ตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเราก็เลยต้องทำขึ้นมาเองให้ลูกค้าทีนี้เนี่ย ในการดีไซน์เนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ลูกค้าเราเองเนี่ยปล่อยเช่า แล้วก็ ต้องการมีความหรูหรากับความ modern เพื่อให้ทันสมัยตอบโจทย์กับทุกช่วงทุกวัยที่เขาจะมาเช่าไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ดีจะมีแบบชาวอินเดียชาวญี่ปุ่นหรือแม้แต่กระทั่งชาวตะวันตกโดยส่วนใหญ่แถบๆนี้เขาจะมาเช่าเพื่อ ทำงานในโซนรถไฟฟ้าเนี่ยแหละครับเราเลยเลือกดีไซน์ให้ห้องนี้เนี่ยมีความหรูหราด้วยประมาณนึงแล้วก็ มีความกว้างขวางไม่ดูทึบไม่ดูตันก็เลยเลือกดีไซน์โต๊ะขาสเตนเลสเนี่ยเป็นเหมือนซี่ๆบางๆอย่างนี้แล้วก็ รองรับกับ top หินเป็น top หินจริงเพื่อให้ดูแบบมีมูลค่ามีความหรูหราสวยงามครับผม ก็จะมีตัวขาเก้าอี้ที่ให้ล้อไปด้วยกันก็จะมีการทำขาสเตนเลสมาครอบ ให้สีลิงก์กันไปครับ ก็ต่อมา อันนี้เป็นห้องนอน2ห้องนอน2เนี่ยก็ อย่างที่เรียนไปสักครู่ว่าเราอยากให้ห้องไม่ได้ดูทึบตันมากก็จะใช้โทนสีเป็นโทนสีสว่างหน่อยแล้วก็ใช้สเตนเลสเนี่ยเข้ามาทำให้มันดูมีมิติแล้วก็ให้มันหรูขึ้นของเซ็นเตอร์เฮงเนี่ยก็เลยใช้เป็นขาโต๊ะทานข้าวครับที่เราเอาไปให้ทางเซ็นเตอร์เฮงทำสีเทียบกับตัวสเตนเลสที่เราใช้เป็นมือจับอะไรให้แล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกที่ทางเซ็นเตอร์เฮงทำสีให้ด้วยเหมือนกัน ครับผมก็จะมีขาโต๊ะทีวีอีก นะ ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวเราไปห้องนอนเล็กกันดีกว่า ห้องนอนเล็กก็ คล้ายๆกันครับจริงๆแล้วห้องนอนเล็กของตัวนี้จะค่อนข้างมืดเพราะว่าแสงเนี่ยจะเข้าจากทางเดินหลัก ก็เลยใช้กระจกเยอะหน่อยแต่ว่าก็อยากให้ ไม่ได้ดูแบบวิบวับจนเกินไป ก็เลยมีการเพิ่มไม้เพิ่มโทนนิดหน่อยอ่ะฮะก็จะมีสเตนเลสนิดนึงที่เราใช้เป็น โต๊ะข้างเตียง เป็นขาโต๊ะข้างเตียง แล้วก็เป็นขา โต๊ะแต่งหน้ากับคอนโซลทีวีนะครับ ครับก็สำหรับตรงนี้นะครับเป็นโซนสุดท้ายเป็นโซนรับแขกเป็นโซน living ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้าห้องนอน master ครับ สาเหตุที่เราดีไซน์เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า อยากให้ นั่งมองทีวีหรือว่าแขกมาเนี่ยจะได้ดูแล้วเป็นแผงตกแต่งสวยงาม ไม่ได้ดูแบบเป็นประตูอยู่กลางห้อง ซึ่งประตูนี้เนี่ยเราสามารถ เปิดเข้าไปเป็นห้อง master ได้ครับ ครับก็นี่เป็นห้องนอน master ครับ ที่ถูกซ่อนไว้ ภายในผนังตกแต่งทีวี เป็นการตกแต่งคล้ายๆ ห้องนอน 2 นั่นแหละครับ แต่ว่าเราเพิ่มความ grand โดยหัวเตียงเป็นสเตนเลสกับผ้าบุ แล้วก็มีกระจก ส่วนตัวกระจกแต่งหน้าตัวนี้ก็เป็นกระจกที่ทางเซ็นเตอร์เฮงทำสีให้แล้วเหมือนกัน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสเตนเลสรูปพรรณไม่สามารถเอามาดัดโค้งดัดโค้งทำอะไรอย่างนี้ได้เท่าไหร่ ก็พอเราเสร็จเราก็ไปให้เซ็นเตอร์เฮงทำสีให้ รวมถึงตัวขาโต๊ะด้วย ตัว เก้าอี้แต่งหน้านี้ด้วยครับ ก็คือเราขึ้นรูปมาเป็นสเตนเลสแล้วก็ให้เซ็นเตอร์เฮงทำสีให้ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโครงการ The Royal Castle สุขุมวิท 39 ก็ จะเห็นว่าส่วนใหญ่ในการตกแต่งของห้องนี้เนี่ยจะตกแต่งด้วยสเตนเลสจะ trim ขอบบ้าง จะใช้เป็นขาโต๊ะบ้าง ใช้เป็นกระจกบ้าง หรือว่า เป็นมือจับอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อความหรูหราความมีมิติขึ้นของงานสไตล์โมเดิร์นครับ ก็ขอลากันไปก่อนเท่านี้ครับผม